สวัสดีครับ ผมเท็ดดี้กับเกม Need for Speed Most Wanted ปี สองพันห้า นะฮะ ก็เราจะได้ลุยกับ Earl แล้วนะ มีสองสนามเป็นจับความเร็วกับ sprint นะฮะ จับความเร็วก็คือมันจะมีกล้องเป็นที่เป็นที่นะ ตอนที่เราเข้ากล้องก็คือต้องทำความเร็วให้ได้เยอะๆอะฮะ อ่ากระตุกนิดนึงนะ ผมปรับกราฟิกขึ้นสวยขึ้นเยอะเลยเนี่ย มันอาจจะดูไม่ลื่นนะ แหมปาดหน้าปาดหน้า ขอมันพลาดชนดูทีเถอะ ไป วิ่งไปกันเถอะ เหยียบแข่งกันฮะ จอดที่เส้น อ่า อย่างที่ผมบอกไอ้นี่ค่อนข้างจะโหดนะ อาจจะมีเล่นกันสนั่นนิดนึงนะฮะ มิดไมล์แน่นอน อ้าว นั่นไง มันหลบรถก่อนเลย ชงไว้ซะอย่างดีให้เองขับดีๆเลยสนามนี้ไม่เท่าไหร่ฮะ สนามสองเนี่ยมันขับโหดมาก ก็นอกจากกราฟิกผมจะสวยขึ้นแล้วนะ จะมีอย่างนึงคือผมปรับไอ้รายละเอียดอะคือแบบ object บนนั้นบนถนนบนทางมันจะเยอะขึ้นนะฮะ ถ้าสังเกตดูดีๆนะ ถ้าใครจำได้ว่าแบบตรงไหนที่ผมเคยผ่านมาแล้ว เฮ้ยเมื่อก่อนมันไม่มีของมันตั้งอยู่นี่หว่า เฮ้ยอยู่ดีๆมันมีได้ไงนะฮะ เห็นไหมมีหญ้ามีอะไรเงี้ย คือผมปรับ คือผมปรับไอ้รายละเอียดตรงนี้ขึ้นนะ ก็มันก็จะมีสิ่งของมากขึ้น ถามว่าชนแล้วเสียความเร็วไหมมันก็เสียนะ แต่ว่าอีกฝ่ายมันก็วิ่งได้กฎเดียวกันนะฮะ ถนนเดียวกัน เพราะงั้นมันก็มีสิทธิ์ชนได้เหมือนเรา แต่ตอนนี้มันนำเราอยู่นะ อื้อหือ มันโคตรเร็วเลยว่ะ หกสิบกว่าโล ประมาณหกสิบโลเลยอะ ถึงบอกมันโหดไง ขนาดผมนำตลอดนะ แต่อย่างว่าแหละจุดหลักของจับความเร็วมันไม่ได้อยู่ที่ว่าใครขับเร็วกว่ากันแบบตลอดทางนะ จุดสำคัญมันอยู่ที่ว่าไอตอนเข้า checkpoint เนี่ย โอ้โห นำร้อยหนึ่งพอดีเลยว่ะ ต้องมีโกงหรือเปล่าเนาะ จุดสำคัญมันอยู่ที่ว่าใคร ใครเข้า checkpoint ได้ เอ้ย เข้าจับความเร็วได้เร็วกว่ากันนะฮะ ตรงที่จับนะ แต่ว่าถามว่าเข้าก่อนสำคัญไหมก็สำคัญนะ เพราะว่าคนที่เข้าเส้นชัยก่อนน่ะ ไอ้มันจะได้คะแนนตามนั้นไง แต่คนที่ตามหลังจะโดนหักคะแนนไปเรื่อยๆนะฮะ เท่าที่มีละ โอ้ตามอยู่วะ ทันไหม น่าชนะอยู่ เห็นไหมเมื่อกี้คะแนนผมตามมันนะ แต่ว่าพอผมเข้าเส้นชัยแล้วมันมาช้ากว่าผมไง มันก็เลยโดนหักคะแนนไป มันจะโดนไปวิละสิบมั้งนะผมจำไม่ผิดนะ โดยประมาณนะ เอาละฮะ สนามแรกเรียบร้อยแบบเหนื่อยนิดนึง อ่า สนามสองเหนื่อยกว่าแน่นอนนะฮะ <sighs> มา ลุยกันเลย ทำใจนิดนึง อ่า ขับมานิ่มๆ เดี๋ยวดูนะมันขับกันสนั่นเลยเดี๋ยว ไปก่อนแล้วเว้ยไม่รอละ แต่ใช่ว่าจะชนะนะพูดถึงสนามนี้ค่อนข้างจะยาว ให้กำลังใจตัวเองก่อนนะใช่ว่าจะชนะเออดีฮะ เห็นไหมเห็นไหมฮะมันมีของอะไรวางเกลื่อนกลาดไปหมดอะ แต่ชนมันก็เสียความเร็วไม่เยอะนะพูดถึงอะแต่มันก็เสียอยู่ดีอะ อ่าเสียงมันมาแต่ไกลอยู่ไหนวะอยู่ข้างหลังมาดิ พี่เบียดทิ้งไงน้อง มันลัดมันลัด มันจะว่าลัดหรือเปล่าวะเป็นภาพตก โผล่มาทำไมข้างหลัง เห็นไหมผมเลยไม่ลัดไงตรงเมื่อกี้มันต้องเลี้ยวออกมา ทางลัดไม่ใช่ทางที่เร็วที่สุดเสมอไปนะฮะนี่เบียดกำแพงโอ้ยสไลด์นิดนึง ไม่ใช่อะไรไม่อยากฝืนเลี้ยวนะ ตามถนนไปเรื่อยๆฮะตรงนี้ อือใช้ไนตรัสช่วย อ่าใจชื้นมาหน่อยฮะนำมาร้อยมานำมาร้อยร้อยกว่าเมตรจะพูดจะพูดร้อยกว่าโล ข้างหน้าเข้าโค้งดีขอใช้สโลว์แล้วกัน รถมันจะได้เกาะฮะไม่งั้นมันกระโดดเลยโค้งไปนู่นเลย ความเร็วตกไว้แถวนี้เป็นเนินแย่แล้วมันตามเรามาแล้ว เข้าโค้งเนียนๆอ่าเอ้ยเลี้ยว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 อืม เร่งหน่อยสิลูก อ่าเกลียดจังเลยโค้งแบบนี้ ผมเกลียดโค้งแบบเนี้ยผมเข้าโค้งไม่เป็นน่ะ เห็นเวลาคอมมันเล่นมันเข้าโคตรเร็วเลยผมเข้าเร็วทีไรกระแทกกำแพงตลอด สลัดไม่หลุดเลยฮะโอ้โหสูสีมาก เลี้ยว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  โอ้ย อะไรวะป้ายรถเมล์ป่ะเมื่อกี้เหมือนที่รอรถ ปึ๊บอ่า มันมาแล้วโอ้โหมันแซงเลยว่ะ อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ มันขับโหดมาก เอ้ย แซงคืนเว้ยมา บอกแล้วมิดไมล์แน่นอนนะฮะ โอ้โอ้โค้งหน้าอันตรายฝวดๆอือเข้าได้สวย อย่างคมเลยเมื่อกี้ เออไม่เทพทำไม่ได้นะฮะ แต่ไม่ใช่เท็ดดี้ก็ทำได้อ่า มันไล่มาอีกแล้วว่ะ สลัดไม่หลุดเลย จะบอกค่อยๆไปก็ไม่ได้ฮะ เดี๋ยวแพ้ เดี๋ยวแพ้ เอาละเว้ย เริ่มทิ้งห่างมาได้หน่อยละ โอ้โค้งหน้าอันตราย ฝนตกอีก ฝนตกแล้วถนนลื่นนะ โอ้ย กระตุกด้วยว่ะ อาจจะมีกระตุกกระตุกนิดนึงนะ ฝนมันตกอะเอฟเฟกต์มันเยอะ เฮ้ย แย่แล้ว แย่แล้ว เข้าทางตรง เข้าทางตรง อ่า ลัดลัดลัด เฮ้ย ไม่ให้แซงเว้ย ไม่ให้แซง อยู่ไหน อยู่ไหน มันจี้มาละ เสียงมันมาขู่กันเลยว่ะ เส้นชัยอยู่ข้างหน้าแล้วฮะ หมดถัง อ้าย นี่ โอ้โห ชนะแบบโคตรอหังการนะ บินเข้าเส้นชัย มันฮะ สู้กับเอิญ แข่งสิเนาะ ไม่ได้ไปต่อยกับมันซะหน่อย เอาละ มาเปิดเครื่องไม้กันต่อ อืม เปิดเหมือนเดิมแหละ อ่า เอานี่ อ่า ได้ supercharger นะฮะ มันเป็นรวมกับเทอร์โบเลยนะ ไม่ใช่แค่ charger อย่างเดียวนะ ต่อไป ดืบ Impulse Strike อีกแล้ว ก่อนหน้านี้ก็ได้ เอาละฮะ เปิดตัวเมืองร็อกพอร์ตแล้ว อ่า คู่แข่งคนต่อไป เจดบาริต จีเวล นะฮะ ขับ อ่า Ford Mustang จี ที นะฮะ สีขาว อ่า ไปแต่งต่อ โอ้ย ฝนตก เอฟเฟกต์ฝุ่น ควัน อะ ละอองน้ำเดี๋ยว ไปทีละอย่าง ละอองน้ำฮะ ละอองน้ำ ฝนตกก็ต้องเป็นละอองน้ำดิ เดี๋ยวนะ เทอร์โบ อ่า ติดเทอร์โบพิเศษฮะ อ่าละ ผมก็จะได้ body สุดยอดละ จริงๆ body มันไม่มีผลกับความเร็วอะไรนะ มันมีผลกับ aerodynamic แต่ว่าอันเนี้ยผมชอบที่สุดละ อันอื่นไม่สวย ก็ตัวถังก็หมดแล้วนะ สำหรับ ไอ เอส สามศูนย์ศูนย์ ที่ผมชอบแต่ง เดี๋ยวนะ เบอร์เจ็ดโน่น อ่า ระบบเกียร์มา อะไรอีกวะ หมดแล้วมั้ง หมดแล้วฮะ ได้แค่เครื่องยนต์อย่างเดียว เอ้ย เครื่องยนต์ระบบ ระบบส่งกำลังดิ นะ เท่ขึ้นเปล่า ผมบอกแล้วแต่ง wide body แล้วเท่ เชื่อเด้ อ่า เปลี่ยนท่อระบบท่อคู่นะฮะ Lexus คันเดิม แต่เท่ขึ้น แหม ใครชอบไม่ชอบไม่รู้ ผมชอบแล้วกัน <laughs> เออ นี่ ก็นะ เรียบร้อยไปแล้วนะครับ ชนะแล้วสำหรับการแข่งขันกับ ยูจีน เจมส์ Earl นะฮะ ก็คลิปหน้านะ ผมก็จะแข่งกับ Mustang ซึ่งทางโค้งผมสบาย แต่ทางตรงนี่แม่งสู้ไม่ได้วะ เดี๋ยวไว้ติดตามแล้วกัน อาจจะมีแบบมิดไมค์กันเหมือนเดิมนะฮะ ก็ติดตามได้นะฮะ การแข่งขันระหว่างผมกับ G-Well นะ ก็สำหรับคลิปนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ